ครับสวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่าน ท่านใดที่ชื่นชอบตัวเลขอยู่แวะเข้ามา พูดคุยกันได้นะครับ คอมเมนต์ตอบถามกันได้นะครับใต้คลิป ผมก็จะพยายามตอบทุกท่าน วันนี้พาท่านมาพบกับแม่นจริงหุ้นไทยนะ ดูให้ครบจบที่นี่ทั้งบนและล่างนะครับแม่นจริงหุ้นไทย งวดนี้เลขเด่นของเขามาที่716นะครับ71แล้วก็6เน้นสุดนะ71และ6 7มาอยู่ที่72 73 74แล้วก็75 12 13 14 15 62 63 64 65เซตนี้สวยมากนะครับสวยเลยทีเดียว ท่านชอบหรือเปล่าล่ะ งวดที่ผ่านมาปิ๋วนะ <laughs> เลขหน้าปกหลุดนะ3 4 5ไม่ติด7สักตัวแต่ถ้ามองไปทางเลขบนเขาก็ยังเข้า78อยู่นะ เลขล่างเขาก็ยังเข้า77อยู่นะครับเขายังติด7อยู่ แต่ตัวเด่นไม่เข้านะตัวดึงไม่มา งวดนี้ตัวดึงมาที่7ทั้งบนและล่างนะติด7นะ ก็มันเพิ่งออกไปจะมาหรือเปล่าเนาะ FC เลย <laughs> 7 8 9อ่ะนะถ้ามาก็ น่าจะอยู่ประมาณนั้นนะ6เนี่ย6 7 8ไม่มี9นะ7กับ8 7กับ8ดึง7ลองดูนะครับผมชอบถ้า7มาจริงเข้าเซตนี้แน่ๆนะครับ ดูข้างในเล่มหน่อย ท่านใดชอบตรงไหนก็จัดนะ2ตัวหรือ3ตัวมาตัวต้องดูตรงนี้นะ เลขท้าย7กับ6นะ เลขท้ายรางวัลที่1นะ 7 กับ 6 ผู้เฒ่าผู้แก่ 3 กับ 5 นะงวดนี้ .com 1 กับ 6 เพชรน้ำงาม 156 แม่นจริง 1 กับ 2 อันนี้ของอาจารย์แม่นจริงนะ อันนี้แม่นจริงหุ้นไทยนะครับนี่ แม่นจริงหุ้นไทย นะครับ มาดูจุดเด่นจุดหลักของเขา ทางเดินตัวเลข เห็นไหม งวดนี้มาที่ 6784 นะ 6784 ตัวเด่น 7 กับ 8 บน ล่าง 4768 นะ ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกัน ฝั่งนี้ดึง 4 ฝั่งนี้ดึง 7 มันจะไม่ออก 7447 ซะบ่ละ ผมชอบทั้งสองตัวนะ <laughs> กลัวมันจะวินกันเหลือเกินนะ งวดที่ผ่านมา 72 เนี่ยผมชอบมากเลยนะ 7227 แต่ที่ไหนได้มันออก 7 2 ตัว ฝั่งนี้ก็มี 7 นะ 74 นะงวดที่ผ่านมานะ 7 3 4 5 7 ฝั่งนี้ 2 6 5 8 ฝั่งนี้หลุดนะ ฝั่งนี้เข้า ตรงนี้หลุดนะ ไม่ติดนะครับ งวดนี้อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะ ดูให้ดีๆนะครับ 7 นะ ถ้ามาอย่างนี้มักจะมีนะ เข้าอ่ะ 78 78 นะครับ 4 7 8 4 6 7 8 นะ อย่า มานะ 7 กับ 8 <laughs> มีโอกาสนะครับ มีโอกาสค่อนข้างจะดีนะครับ มาดูจุดเด่นจุดดับซะหน่อย อันนี้เด่น รางวัลที่ 1 นะ อันนี้ดับรางวัลที่ 1 อันนี้เด่น 2 ตัวล่าง อันนี้ดับ 2 ตัวล่าง งวดที่ผ่านมาเด่นเข้าทั้งคู่นะ ตรงนี้ 77 และตรงนี้ 78 งวดนี้ถ้า 7 มาก็จะอยู่ประมาณ 07 17 47 67 แล้วก็ 97 เนี่ยนะ 7 นะ 71 และ 6 บนนะ บนนะ ผมชอบไปทาง 78 แล้วก็ 9 ถ้ามานะ ลองดูนะ แต่เขาตึงไปถึงเลข6นะ6 7 8 6 7ถ้าจะมานะครับถ้าจะมา มองให้มองไว้ที่6 7 8นะครับ บนนะ ก็จะอยู่ประมาณ06 07 08 38 58 47 49นะครับ68 69นี่คือตัวที่น่าจะมาบนนะถ้ามานะ ส่วนเลขล่างค่อนข้างจะเยอะหน่อยหนึ่งนะ ผมเอียงไปทางเลข0กับเลข2เลขคู่นะ0เยอะเลยนะ ส่วน2ก็จากนี่มา เอาแค่จากนี้ก็พอนะ นี่คือถ้ามาก็จะไปทาง01 02 03 04 05นะครับ06 07 23 24 25 29นี่คือเลขล่างนะถ้าจะมาเลขบนอยู่ประมาณนี้นะครับ งวดที่ผ่านมานะ สูตรเด่นและสูตรดับ ผมดึงไปทางเลข 45 นะ หลุดหมดเลยมันมาเข้า 78 ตรงนี้นะ ชอบไปทางเลข2นะมันมา2 7 2ตัวนะชอบไปทาง2 7 2 2 2 7 2 8 2 9มันออกมา7 2ตัวเนี่ยดูสิ เอางวดนี้อยู่ตรงนี้นะ ดูมีเลขเบิ้ลแค่77นะเพราะฉะนั้นสบายใจได้คงไม่มาหรอก77อ่ะ แต่ฝั่งนี้22ไหม00ไม่มีมีแต่22ถ้ายังไงก็ระมัดระวังนะ22 <laughs> แต่ชอบไปทาง24 25ไม่มี27 28นะทะลุมา29เลยนะครับ ก็น่าดูความเคลื่อนไหวตรงนี้ไว้นะครับมีโอกาสเข้านะครับ นี่คือจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ชมมากๆนะครับท่านใดที่เข้ามาใหม่ จุดวิเคราะห์นี่แม่นนะ แต่ตัวเลขมันเยอะไปหน่อยแต่ว่า เขาก็มีจุดให้เราดูเช่นเดียวกันเอาแค่หน่วยกับ10 10กับหน่วยก็พอแล้วนะ บนก็จะอยู่ประมาณนี้นะล่างหน่วยนะ10แล้วก็หน่วย ล่างก็จะอยู่10ประมาณนี้หน่วยอยู่ประมาณนี้ ผมชอบไปทางถ้าวิเคราะห์กันจริงก็จะน่าจะอยู่ที่ประมาณ6 7 8 9นะ นี่ก็คือตัวที่น่าจับตามอง อาจจะเลยไปถึง0นะงวดนี้บนนะ นี่คือตัวที่น่าจับตามองก็คือ0 6 8แล้วก็9 0 6 8 7 6 7 8 9 0นะพูดง่ายๆตัวดึงเด่นเขาไปที่6 7นะ2 1 2 1 6 7นะตัวที่ดึงเด่นของเขา ก็จะเป็น2 6 1 7 3 8 4 7 6 1 6 7 7 8แล้วก็58 <coughs> นี่บนนะ ส่วนเลขล่างมันก็จะอยู่ที่0 1 2 0 1 2มีบนอย่างเดียวเลยมีหลักสิบอย่างเดียวเลยนะ ล่างไม่มี3 4 5 8 3 4 5 8ก็น่ามองไปที่07 06 09นะ27 26แล้วก็29นะครับ นี่คือตัวที่น่ามองเขาให้ดึงเด่นไปที่2 3และ4นะ2 3และ4นะครับ ดูประสบการณ์นะ จุดนี้ผมว่าดีที่สุดนะ แต่ต้องมีตัวเลขแม่นๆมาจับนะครับ งวดที่ผ่านมาออกไปที่97แล้วก็8นะ978 978 ถ้าดูตรงนี้ตัวดึงเขาอยู่ที่4กับ7อ่ะ เด่นสุดไปที่4ที่ผมวงไว้เนี่ยไม่เข้า ตัวรองที่7จะเข้าเลยนะ7ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะ เขาดึงไปที่723อ่ะที่ผมวงไว้723เช่นเดียวกัน แต่มันเข้า77อ่ะ <laughs> มันเจ็บปวดนะ อันนี้เช่นเดียวกันนะ FC นะผมไม่ได้หวงวิชาอะไร มันเป็นโชคของแต่ละบุคคลต่อให้ชี้ให้ยังไงก็ไม่ถูกถ้าไม่มีดวงไม่มีบุญนะ เลขล่างยังไงก็ติดนะ2 3 4ท่านเอาจากท่านสมมุติท่านชอบ2 3 4ท่านก็เอามาเสียบฝั่งล่างก็แล้วกัน นะหรือท่านชอบ3 4อยู่ล่างท่านก็เอาไปเสียบฝั่งหลัก10อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับมีโอกาสเก็ตมันนี่ มาดูตัวกรองความละเอียด <coughs> ของ 1 และ 2 ตัวล่าง ดึงไปที่3กับ5 2กับ7นะครับตัวเดียว2ตัวเดียว5นะครับ ผม นี่คือตัวเด่นนะนี่5นี่นะ5 5 5 3ก็หมดอะแต่ผมชอบไปทางเลข5นะ <laughs> จริงๆ5กับ3นี่พอๆกันนะเพราะมันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน5กับ3นะ5 4 3 2 1อะนะมันนับไปอย่างนั้นนะมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะเอาตัว6 7 8ที่ผมวงไว้เนี่ยนะ เอาตัว6 7 8 9 0เนี่ยมาใส่นะครับ มันก็จะออกมาตัวที่เขากำหนดให้นี่แหละ แต่งวดที่ผ่านมาตัวกำหนดหลุดหมดเลยนะเพราะมันติด7อะ เนี่ยตัวเขากำหนดให้3กับ2 2กับ5หลุดหมดเพราะมันไม่มี7นะครับ งวดนี้จะเข้าหรือเปล่าอ่ะต้องมองนะผมว่าน่าจะมีอ่ะ โดยเฉพาะฝั่งเลขล่างผมชอบไปทางฝั่งเลขล่าง ชอบฝั่งเลขล่างก็ต้องดูตรงนี้นะครับเข้านะ มาจุดที่ทุกคนต้องการชมนั่นก็คือแม่นจริงหุ้นไทยปกหลังเข้าทุกงวด ครบนี้ก็จะครบ6เดือน ครบ6เดือนหรือ7เดือนนะที่ผมเอามาลง หน้านี้นะไม่หลุดเลยอ่ะหน้านี้นะไม่หลุดเลยน่าจะครบ7เดือน จับอาจไม่เข้านะ จับคู่อาจไม่วินนะ แต่เฉพาะวิ่งนะเข้าทุกงวดเลยนะเข้าทุกงวดเลยนะไม่เว้นเลยนะ ไอเราก็ไปชอบ72กับเขานั่นแหละมันเลยหลุดเพราะมันออก72ตัว72เหมือนกันแต่มันออก72ตัวนะครับ วันนี้ชอบอะไรเอ่ย FC ชอบเหมือนกันก็จัดขัดก็รอเล่นต่อไปนะ <laughs> มันสวยนะอย่าประมาทนะครับ นะครับ ที่น่ามองนะครับที่น่ามองผมว่าน่าจะมาประมาณนี้นะ5ตัวนี้แหละน่ามองสุด1 2 3 4และก็5เก็บเป็นข้อมูลเอาไว้นะครับเก็บเป็นข้อมูลเอาไว้ในใจยังไงก็เข้าอะ โดยเฉพาะเลขวิ่งไม่หลุดหรอก678นะครับ6 7 8 9เนี่ยไม่หลุดเลยบนและล่างนะครับ หาตัวเด่นเด่นเน้นๆเอามาจับนะ เชื่อว่าเข้าแน่นอนได้เงินแน่นอน ซื้อลอตเตอรี่ไว้สัก 4-5 ใบนะ <laughs> จะได้ฝากค่าเบียร์มาให้แอดหนุ่ยมั่ง <laughs> โอเคกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากราบขอบพระคุณเจ้าของแม่นจริงหุ้นไทยด้วยนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ